สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า komatsu PC สองร้อยขีดแปด เอ็ม โอ หรือว่า เอ็มซิโร่ ตัวท็อปครับนะ ทีมงานเสียบอลครับนะ บักบูมมักจกครับนะ อ้าว ร้อยเก้าห้าครับ ใส่ไปแล้วอิซูเบก้า ใส่เยอะไม่ได้ ดินเปียกครับนะ ดินเป็นเลน โอ้แล้วใครไปขึ้นเกาะนะ เดี๋ยวดูผลงานก่อนครับนะ ว่าขุดขี้ตมหรือขุดดินแข็งนี่ แถวนี้มีแต่ดินสมองครับนะ <laughs> น้องบูมมักจกค่ะ โอ้ สวัสดีครับอันนี้ใครนี่ ผู้จัดการใหญ่ฮะ โอ้เจ้าเฮียเจ้าตกนะ ไม่ย่านวะ <laughs> เวียนหัวตกนะเว้ย ห้อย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  เอาเอาเอา <laughs> จัดเต็มครับจัดเต็ม โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย
มาจากไหน
สายสิบสายสิบ สายสิบถนนน้อย เจ็ดสิบฟุตถนนน้อย เฮ้ยเอาโคนไปขายอ่ะ เอาเอาตมไปขายอ่ะ
ครับ
<laughs> โอเค เอาเลนไปขายพี่น้อง อู้ร้อนร้อน แดดทำไมมันส่องมาทางด้านนี้ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีฝุ่น อ่าพอได้ครับนะ ใส่เจ้าร็อก ร็อกร้อยเก้าห้าอูสงวนศักดิ์ครับนะ เอาไป ใส่เยอะไหม โอ้โห เจ้า เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับนะ ซี เอช เค หนึ่ง เปื้อนหมดเลยงานนี้ เล่น จัดเต็มอุ้มครับนะ น่าจะอยู่ประมาณห้าพันชั่วโมงครับนะ รถใช้งานเยอะครับนะ ตกใจหมดนะเห็นรถอ่า ทีมงานเขา มีแต่วัยรุ่นครับนะวัยรุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว โอ้พอได้ปนเนาะ พอได้จวดอยู่ พอได้จวดพอได้จวด อ่ะโอ้ โอ้จะบูมจัดเต็มแล้วครับนะ ร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับนะยี่สิบตันครึ่งครับน้ำหนักปฏิบัติการเจ้า เอ็ม ซิโร่ รุ่นแปดตัวท็อป กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับนะ ปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับบูมามเสริมสามแฉกพิเศษเอ้า เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับนะ บ่ต้องใส่ลายดอกมัน ดินมันเปียกนะครับนะดินหายากแถวนี้ ให้ดูดำก่อนครับนะ โอ้ปลาลายคือกันเนี่ย โอเคจัดเต็มปุ้มครับนะ เอ้ย เมื่อไหร่ลงมาล่ะ โอ้ เดี๋ยวเองตกนะเวียนหัว ไปเกาะทำอะไรครับนะ สงสัยก็จะชอบรถขุดมากเลย เกาะดีๆนะมันร้อน เฮ้ย เอา อ่ะ ขึ้นไปด้วยอะ โอ้โอเคครับ มาด้วยมาด้วย อ่ะใส่สามตัก ใส่สักสี่นะครับนะ ดินก็สองเม็ดแรกโอเคครับนะ ลอกไปเรื่อย ดินเปียกใส่เยอะไม่ได้ครับอ้าว ฮีโน่ สมอเงิน โอ้ นี่ก็ซีรีส์ห้าร้อยครับนะ เจ โอ แปด ซี อูสงวนศักดิ์ครับนะ อูสวนศักดิ์ก็ถือว่าเป็นอูที่มาตรฐาน ระดับหนึ่งครับนะในการสร้างรถดั้ม อยู่ที่ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา <laughs> นะครับ บ้านไผ่พนมสารคามครับนะ แถวภาคอีสานใช้กันเยอะนะ รถดั้มจากอู่สวนศักดิ์นี่น่าจะเป็น หลายร้อยคันครับนะ หลายร้อยคันเลย โอ้ฟันก็เริ่มเบิดแล้วแขวเริ่มเบิดแล้วพี่น้องบูมอาร์มเสริมสามแฉกพิเศษครับนะ ใบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับนะ ช่วงล่างนี่เท่าๆกับร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบนะครับร้อยหกสิบ แอล ซี ก็เอาช่วงล่างตัวนี้แหละใส่ครับนะ แต่ตัวนี้เครื่องยนต์หกสูบนะหกสูบวัดรอบเครื่องอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับนะ เอาโปะหน้าดินหน่อย โอ้ดินดำสวยเลยเนี่ย อ่ะ เจ โอ แปด ซี ครับนะ ซีรีส์ห้าร้อยโอ้สีแกสวยดีนะคันนี้ออกมาเกือบปีแล้วครับนะ ตอนออกใหม่ๆผมก็รีวิวอยู่แต่สีเขายังแจ่มครับนะ ถือว่า แข็งแกร่งนี่ครับออกมาแฟดเลย ร้อยเจ็ดห้าครับ สอง หนึ่งศูนย์ครับ ตัวห้าร้อยหายไปไหนครับนะ อ่ะ จัดมาเต็มครับนะ ค่อนข้างเร็วครับ เอ็ม ซิโร่ ตัวนี้ครับเพราะว่าวัยรุ่นครับ มีกรองดูดฝุ่นกรองดักเอ้ยกรองดักฝุ่นนะครับไม่ใช่กรองดูดกรองดูดเบาออกเนาะกรอง กรองดักฝุ่นนะครับแล้วก็ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้กล้องหลัง เป็นรุ่นแปดครับรุ่นแปดรุ่นแปดก็จะมีรุ่นธรรมดาเนาะ นะไม่มีกรองถ้าถ้าตัวท็อปจะมีสังเกตที่กรองหลังครับนะที่โผล่ขึ้นมานะครับ แล้วจะมีกล้องหลัง เสียงกระหึ่มทีเดียวครับนะ เอา รถวิ่งเจ็ดแปดคันนะไม่ได้หยุดแล้วนะ โอ้โครงสร้างดีครับนะ ไปนิ่มๆนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ เจ้าบูมก่อน <laughs> นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งครับนะยี่สิบตันครึ่งนะพี่น้องนะตีไปยี่สิบเอ็ดตันนะครับนะ ครับ นี่รถใหม่นะรถใหม่ครับนะ น่าจะประมาณพอๆกับ พี ซี เจ็ดสิบนะครับออกมาพร้อมๆกันประมาณสามปีนะครับ ถูกใช้งานเยอะเหมือนกันนะคันนี้ เปิดบ่อใหม่ครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับนะ เปิดบ่อใหม่ครับเนี่ย อ่า อาจจะมีขี้ตมนะข้างล่างครับนะ แต่ก็เป็นเป็นบาง เป็นบางที่ครับนะนี่ครับ บ่อปลา โอ้แกมีบ่อบ่อปลานะครับพี่น้องนะ ปลาเค็งกระโดดปัดปัดปัดเดียว นะปลาคอมีด้วยนี่ โอ้หลายครับเนี่ย นี่ครับ หรือว่าขุดบ่อเลี้ยงปลา เอ่อปลาธรรมชาติครับแล้วก็จะปลูกกล้วยครับนะ จะมีกล้วยน้ำว้าครับนะเต็มไปหมดนะกล้วยน้ำว้าเยอะมากครับนี่ล้อมรอบเลย นะครับ อ่า โอ้ นี่ก็อู่สงวนศักดิ์ครับนะร้อยเจ็ดห้า ซีรีส์ห้าร้อย ค่อยๆไปครับนะ ดูว่าใส่กี่ตักครับนะกี่อุ้มอ่ะ สองอุ้มครับนะ ร้อยสามสิบแปดแรงมาราคานี่อยู่สี่ล้านกว่าครับนะปัจจุบันมีรุ่นสิบนะ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะรุ่นสิบก็อยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับนะ ดอกเบี้ยน่าจะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเจ้าโคมัสึ เอา สาม ดินเริ่มแห้งแล้วครับนะ โอ้ดินไม่ใช่น้อยนะตรงนี้ เอา ร้อยเจ็ดห้าครับนะ แรงครับคันนี้แรง โอเคครับผ่าน แกมีร้อยหกด้วยครับนะร้อยหกแล้วก็สองร้อยแล้วก็ตอนนี้ออกมา ออก เอส เค ร้อยมาคันหนึ่งครับนะ โอ้ดูบันท้ายครับนะเออ ดูเงาต้องดูเงาครับนะ ดูเงาโคมัสุอยู่ในน้ำครับนะ ตัวจริงอยู่ข้างบนนี่ครับนะ <laughs> แต่ให้พี่น้องดูเงาดูบันท้ายเขานะ อยู่ในน้ำครับนะ ตอนนี้ออก เอส เค ร้อยเก้า นะครับกำลังเก็บระบบอยู่ครับนะเดี๋ยวจะออกมาล่าเหมือนกันครับนะ เอาสองร้อยไปทำงานชั่วโมง นะ อืม ไม่รู้ว่า ซื้อมาประมาณสักห้าสิบครับนะ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะสนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีดูหลากหลายครับนะ เปิดด้วย เอ็ม ซิโร่ รุ่นแปดตัวท็อปครับนะกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ใช้เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบครับนะ โคมัสุครับนะ มีตัว กรองดักฝุ่นแล้วก็ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ใบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวระบบคอมแท็กครับ boom arm เสริมสามแฉก หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าวัดรอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับนะ ปุงกีนั้นห้าฟันครับนะ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าเป็นรุ่นสิบก็หนึ่งคิวนะครับ สนใจก็ลองสอบถามได้ครับที่โคมัสุหรือว่าบางกอกเซลครับนะ หรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า เบอร์โทรไลน์ก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ